สวัสดีค่ะ ลดา นานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ต้นเสน่ห์จันทองนะทุกคน คือพี่ก็ได้เขามานานแล้วเหมือนกันแหละ แล้วก็เริ่มแตกลูกเล็กแล้ว ทีนี้พี่ว่าพี่จะเอาต้นแม่เขาเนี่ยค่ะ ออกใส่กระถางอื่นนะ ก็ด้วยการชำยอดเขาในกระถางดินเหมือนเดิมนะคะ ส่วนลูกเล็กเขาพี่ก็จะกลบดินแล้วก็เลี้ยงในกระถางเดิมไปก่อนนะคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไงเนาะ เริ่มจากพี่จะตัดต้นแม่เขาก่อนเลยเนาะ คือเราก็พิจารณาเลือกตัดให้ต่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาก็มีลูกแล้วแหละ ไม่ให้โดนต้นลูกเขานะทุกคน ติดไอ้นี่มาหน่อยหนึ่งนะคะ หนาแง้ว หนาแง้วค่ะ ได้แล้วอย่างนี้นะคะ อันนี้พี่จะไปชำในกระถางใหม่เนาะ ส่วนในกระถางเก่าเขาเนี้ย คือพี่ก็จะแกะไอ้นี่เขาออกก่อนนะทุกคน แกะกาบ แกะกาบเก่าเขาเนี่ยค่ะ แกะทิ้งไปเลย เพื่อที่จะถ้าเขามีตาเขาจะแตกตาตรงนี้ได้ใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าเขามีรากเขาก็จะออกรากได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แกะไอ้ที่แห้งๆเขาอะรอบๆตัวเขานะคะ ออกให้หมดเนาะ พอแกะเสร็จแล้วก็เตรียมกระถางดินเลย ใส่ดินลงไปในกระถางให้เกือบเต็มนะคะ เกือบเต็มกระถางเนาะ แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ดินเราชุ่มๆ หลังจากนั้น วางน้องเสน่ห์จันทองของเราลงไปนะคะ วางลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็เอาดินกลบนะคะ ก็กลบให้สูงนิดนึงนะคะ แล้วก็กดเข้าลงไปให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำอีกทีหนึ่งก็เป็นอันเสร็จเนาะ ในการ อันนี้เขาเรียกชำยอดกับดินนะคะ คือพี่จะไม่ควบแน่นเขานะทุกคน พี่อาศัยรดน้ำทุกเช้าแล้วก็วางไว้ในที่ร่มแดดรำไรนะคะ จะไม่ได้ใส่ถุงควบแน่นเขานะ เพราะว่าตอนที่พี่ได้มา พี่ก็ได้มาอย่างนี้ แล้วพี่ก็มาปลูกในนี้ค่ะ คือก็ปลูกในลักษณะเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็ติดเป็นต้นนี้ขึ้นมา แล้วก็แตกลูกเล็กๆออกมาให้พี่ได้แล้ว นั่นคือหมายความว่าใช้วิธีการเนี้ย คือเขาก็ติดนะคะ แล้วเขาก็ไม่เป็นไรด้วยเนาะ นั่นเอง แล้วก็เสร็จนี่คือเอาไปรดน้ำแล้วก็วางไว้ที่เดิมได้เลยนะคะ ส่วนเจ้าต้นลูกเขาเนี่ย พี่ก็จะเติมดินให้รอบๆ แล้วก็รดน้ำแล้วก็วางไว้ที่เดิมเหมือนกันเนาะ
เขาก็จะมีการทิ้งใบล่างบ้างนะคะ ซึ่งมันก็เป็นปกติของต้นไม้ที่โดนตัดยอดยกมาชำนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทร์ทองของเราค่ะ ด้วยวิธีการตัดยกยอดนะ ที่เขาชอบเรียกกันนะ แล้วก็ปักชำลงในกระถางดินนะคะ แล้วก็เติมดินเลี้ยงลูกเล็กเขาไว้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ